กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อหนึ่งหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านนาดีน้อย ตำบลนาสมัย อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่หนึ่งแอดเทวดา บั้งที่สองสอราชวงศ์บั้งที่สามสอพรพิมล บั้งที่สี่สอแท็กเตอร์ บั้งที่ห้าชัยจราจร บั้งที่หกเทพสมพร บั้งที่เจ็ดไผ่สีทอง บั้งที่แปดท่ามยุน บั้งที่เก้าหนุ่มกทม บั้งที่สิบเพชรล้ำฟ้า สิบเอ็ดช่อมะขามหวาน สิบสองนครหลวง สิบสามบุญนำพา สิบสี่แกะทองคำ สิบห้าบัญจรัตน์แปดแปดนะครับ สิบหกเพชรบ้านนาหนึ่ง สิบเจ็ดเพชรบ้านนาสองโอ้เพชรบ้านนามีสองบังเลยนะครับมืออื่นนะครับ สิบแปดเจเนาสั่งลุยนะครับผมอ่าเจเนาสั่งลุยนะครับ ตุลาการโดยทีมงานกะทิลอยฟ้าบวกพายดำน้อยเสียงสวรรค์บวกลอดลำชี เครื่องเสียงปีชายี่สิบนะครับอ่าอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ไอที่บอกว่านะครับปักโบนะครับผมทางผู้จัดเป็นปักโบนะครับผมปักโบประมาณสองร้อยบาทนี่แหละนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับแค่บังไฟที่ไปเชียร์ไปเบิ่งนั่นนะครับผมแอดเทวดาสราชวงศ์สพรวิมลสอแท็กเตอร์นะครับเทพสมพรไพสีทองท่ามยุ่นนุ่มก่อทอมอนะครับผมบรรจรัตน์แปดแปดนะครับแถมให้เจเน่าสังลุยอีกบางหนึ่งนะครับรวมแล้วเป็นเท่าใดเก้าบางสิบบางเลยนะครับสิบบางที่แบบว่าเออเสียซ้ำกันนะครับผมห้ามเล่นการพนันนะครับเป็นความชอบส่วนตัวติ๊กซื่อๆแหละครับบอกไปก่อนนะครับความชอบส่วนตัวกับติ๊กสีแดงนะครับผมอ่าเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับมืออื่นนะครับผมว่าว่าแอดเทวดาที่หลอดติ๊กไหมือนี่นะครับขึ้นไปนะครับออกตัวแบบกะหลบๆน้อยนึงนะครับอมนิดเดียวนะครับแต่ก็โนมมาอีกระยะหนึ่งแต่ก็เบาได้นะครับได้สี่ร้อยสิบห้าส่วนมากเขาเจ้าเล่นนะครับติดยี่สิบนะครับอ่าแปดสิบ ยี่สิบ เก้าสิบ ยี่สิบนะครับผมอ่าแล้วก็ห้าวิ สิบห้าวิอย่างประมาณนี้ได้สี่ร้อยสิบห้าพอดีนะครับเจ้านะครับส่วนมากเจ้ามีผู้หนึ่งนะครับมีผู้หนึ่งนะครับผมเห็นเพิ่นว่านะครับเต้นโด่งๆเลยนะครับอ่าสี่ร้อยสิบแพ้เดียวนะครับสี่ร้อยสิบวิแพ้เดียวนะครับเต้นโด่งๆเลยมานคักนะครับผมอ่าแล้วก็ซอราชวงศ์นะครับมื้อนี้ก็ที่ลี่เลยนะครับที่ลี่ไปแล้วหางนะครับตอนลงมานะครับเบาได้นะครับหางงอพับเข้านะครับใส่ตัวเวียงตัวฟาดพอหางขาดก็คุ้งเลียงคุ้งเลียงลงมานะครับจากสีม่องหมวกนะครับผมกลายเป็นได้แค่เจ้าได้สามร้อยแปดสิบคะแนนกับเจ้านะครับผมแล้วก็สอพรพิมลมือนี้ของหลอดจำมาได้ บ่ได้เข้านะครับผมเมื่อวานนี้ พาทาเสียที่นะครับมื้อนี้บ่ได้เข้านะครับแต่หลอดว่าเพิ่นที่มาแก้ได้อยู่นะนะครับมื้อนี้ซอแท็กเตอร์นะครับมื้อวานซอแท็กเตอร์นี่ผ่านนะครับ มื้อนี้ก็หมุนแต่ตองนะครับจังหวะสุดท้าย ยึกยักนะครับ ยึกยักหัวไฟเปิดหน่อยบ่แน่ใจนะครับยึกยักนะครับผมโมโห ยึกยักกันเลยแบบบ่งามนะครับลงบ่งามนะครับแพ้เลยนะครับโอ้โหได้สามร้อย ยี่สิบห้านี่แหละนะครับแพ้นะครับ โอ้โหแพ้น็อกเลยนะครับขึ้นไปว่ามันได้โหลดนะครับแล้วก็อีกบางหนึ่งเทพสมพรหมุนแต่ต้องนะครับราคากะสูงนะครับผมเอออ่าหมุนแต่ต้องแต่ไปล่ำดาบนะครับล่ำยอดนะครับตัวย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 ไปนะครับสุดท้ายก็ได้เจ้าได้นะครับผม ห่วยบ่แม่นได้สี่ร้อยอยู่บ่นะครับ <laughs> ลำดาบนะครับผม <laughs> ลำดาบเจ้าได้เสยนะครับลางคนก็ผ่านนะครับบ่แม่นได้สี่ร้อยเท่าใด สี่ร้อยสิบวิบ่นะครับลุงหลอดก็จำบ่ก็ได้แต่ว่า บางคนก็เจ้าบางคนก็ผ่านนะครับผม ส่วนมากสิเจ้านะครับผมโอ้โหลำดาบนั่นน่ะลุงหลอดมีคลิปพร้อมนะครับตัวยตัวยตัวยไปตรงยอดนั่นนะครับผมแล้วก็ลุงหลอดก็ซูมติดตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับไปเบิ่งกันนะครับมันสิเห็นแบบ พอพูพูแล้วก็เห็นแล้วก็มาลงมาข้างล่างก็เห็นชัดเจนนะครับตัวใหญ่นะ ไปเบิ่งกันนะครับให้การสนับสนุนลุงหลอดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงหลอดนำนะครับผมส่วน อีกบางหนึ่งคือ ไผ่สีทองนะครับไผ่สีทองนะครับ ไผ่สีทองก็ที่รี่ไปนะครับแต่ก็ ลงบ่งามปันใดเด่นสามร้อยเจ็ดสิบเจ้านะครับสร้างห้าสิบเก้าสิบปุ่นนะครับผมมาแล้วก็บ้านอ่า อีกบางหนึ่งถ้ำยุ่นนะครับถ้ำยุ่นนี่ก็เป็นไฟเก่งอยู่นะครับ ลุงหลอดก็มักเป็นพิเศษนะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์นะครับ บางอีกบางหนึ่งนุ่มกทมกับเจ้านะครับมื้อนี้ส่วนมากกินเจ้าบักพร้าวนะครับบรรจรัตน์แปดแปดลุงหลอดก็ชอบอยู่นะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ